เพลงจากเครื่องไฟขยายเสียงดังแห่บรรเลงไกลมาจากทางบ้านใต้ เพลงในทำนองแบบนี้เป็นที่รู้กันดีว่าเป็นเพลงจากงานศพ เพราะในหมู่บ้านจะชอบเปิดเพลงในทำนองนี้หากมีคนตาย ส่วนงานอื่นเพลงที่เปิดก็จะแตกต่างกันไป เจ้าแดงนี่เป็นลูกชายของยายเปี่ยมพ่อคือตาลิศ แต่ตาลิศนี่แกตายไปตั้งแต่เจ้าแดงยังเป็นเด็ก เจ้าแดงเลยอยู่กับแม่สองคนมาตลอด บ้านที่แดงอยู่เป็นบ้านเก่าที่พ่อทิ้งไว้ให้ ส่วนสภาพบ้านก็เก่าผุพังตามกาลเวลา บ้านนี้อยู่ทางหัวบ้านคือทางเหนือ เขาจึงเรียกกันว่าบ้านเหนือ และคืนนี้ก็มีสวดศพคนตายทางบ้านใต้ ห่างกันอยู่พอสมควร และแน่นอนยายเปี่ยมแม่แกต้องไปช่วยงานอย่างเสียไม่ได้ เพราะยายเปี่ยมแกเป็นคนชอบช่วยเหลือ ไปร่วมงานต่างๆแกไปหมด งานบวชงานแต่ง ไม่เว้นแม้แต่งานศพ สนิทหรือไม่สนิท แกก็จะไปช่วยลงครัวเสมอ คืนนี้ก็อย่างที่แดงคิดเอาไว้ หลังจากที่แม่กลับจากในนาในไร่ แม่ก็บอกว่า คืนนี้แม่จะไปช่วยงานศพ ให้ลูกก็คือเจ้าแดง ให้อยู่เฝ้าบ้านคนเดียว แดงก็ไม่รู้สึกอะไร เพราะอยู่คนเดียวเป็นประจำอยู่แล้ว คืนนั้นแม่ออกไปงานศพตอนทุ่มเศษ ส่วนแดงก็นั่งทำการบ้านอยู่นอกชานหน้าบ้าน ตรงที่เคยนั่งเป็นประจำ แดงนั่งทำการบ้านไปจนรู้สึกว่าอากาศมันเริ่มหนาว ช่วงนั้นเป็นปลายฝนต้นหนาว อากาศลมพัดเย็นในช่วงดึกๆ แดงจึงรีบเก็บของปิดไฟนอกบ้าน เตรียมเข้าไปในบ้าน ในตอนที่ปิดไฟไปได้สักพักกำลังจะลงกลอนปิดประตู หมาในละแวกก็หอนเสียงเย็นเยือก แดงเคยได้ยินเสียงหมาหอนแบบนี้บ่อย แต่มันไม่ได้เข้าใกล้บ้านขนาดนี้ รอบนี้มันหอนวนเวียนอยู่ใกล้ๆ แดงจึงรู้สึกกลัวเป็นพิเศษ แดงเข้านอนในมุ้ง เปิดวิทยุฟังเพลงไปเรื่อยๆ จนรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเคลิ้ม เลยยื่นมือไปกดปิด แดงหลับไปตื่นขึ้นมาอีกที ตอนที่ได้ยินเสียงคนเคาะประตู แดงงัวเงียตื่นไปเปิด เพราะน่าจะเป็นแม่มาเคาะ แม่ แม่เหรอครับ ทำไมไม่เปิดเลยล่ะแม่ ผมลงกลอนบนเอาไว้ เขย่าแรงๆหน่อยมันก็หลุดแล้ว แดงพูดจบก็ไม่ได้มีเสียงตอบ แดงจึงเปิดประตูออกไปดู คราวนี้ก็ต้องทำให้แดงขนลุกวาบตั้งแต่หัวยันขา เพราะแดงเปิดประตูไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังเดินลงบันไดบ้านไป แต่เขาเดินตีนไม่แตะพื้นลอยไปในอากาศ แดงยืนตะลึงนิ่ง ในใจก็กลัวว่าผู้ชายคนนั้นจะหันหลังกลับมา แดงได้แต่ยืนดูเขาในความมืด หมา 3-4 ตัวก็หอนรับกันละงม พวกมันเหมือนจะเข้าไปหาผู้ชายคนนั้นแต่มันก็กล้ากลัวๆวิ่งเข้าไปใกล้เสร็จแล้วมันก็ร้องหงิงหงิงออกมา แดงนั่งหมอบข้างราวบันได แอบดูจนร่างนั้นเดินลับหาย แดงจึงรีบวิ่งเข้าบ้านปิดประตู คราวนี้แดงลงกรอย่างดีทั้งบนทั้งล่าง จนเวลาเกือบ5 ทุ่มแดงได้ยินเสียงแม่มาเคาะเรียก พอแดงได้ยินเสียงแม่ก็รีบเปิดประตู แดงกอดแม่ตัวสั่นแม่ก็ถามว่าเป็นอะไร แดงก็บอกว่าผีหลอกผีผู้ชายมันเดินมาเคาะประตูแล้วมันก็เดินลงบ้านไป แดงพูดจบแม่ก็มีทีท่าดูกังวล จากนั้นแม่ก็บอกให้แดงไปด้วยกัน แม่พาแดงขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ ขับไปที่บ้านงานที่แม่เพิ่งมา ไปถึงแม่ก็ชี้ถาม ใช่คนนี้ไหมลูก พอแดงเห็นรูปหน้าศพที่แม่ชี้ให้ดูก็ถึงกับเข่าอ่อน แดงรีบตอบคนนี้ล่ะแม่ แล้วเขาไปทำอะไรบ้านเรา แดงพูดเสียงสั่น แม่จึงเปิดถุงเสื้อผ้าออกให้แดงกับพวกญาติของคนตายดู คือแม่ของคนตายที่เห็นว่าเสื้อผ้าของคนตายทิ้งไว้บ้านก็ไม่ได้ใช้จึงจับใส่ถุงให้แม่เปี่ยม แม่ของแดงที่มาช่วยงานนี่แหละ เพราะว่าแดงน่าจะใส่ได้ แต่แม่ก็ไม่ได้บอกเล่าเจ้าของเขาเสียก่อน ไม่คิดว่าเขาจะหวงตามไปหาถึงที่บ้านขนาดนี้หลังจากที่รู้สาเหตุที่ผีมาหลอกแม่ก็พาแดงจุดธูปไหว้ขอขมาและบอกกล่าวในการนำเสื้อผู้ตายมาใส่ แต่แดงตั้งแต่ได้เสื้อมาก็ไม่เคยใส่ชุดเหล่านั้นเลยแม้จะขอแล้วก็ตาม จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องผีจากคุณศิรภพหรือว่าคุณแดง ที่ส่งมาแบ่งปันประสบการณ์เจอผีให้พวกเราได้รับฟัง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ช่องฟรผ.ขอตัวลาไปก่อน และขอให้ทุกท่านฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ